ในนี่บ่ พระราชวังหรือวัดนี่ นี่ก็ พา มาเบิ่ง บรรยากาศนะครับตอนเช้าๆ ของตลาดเช้า นี่ขายพวก ผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรนะครับพวกผัก แล้วก็อาหารแห้งนะครับอันนี้ก็เป็น พวกเครื่องประดับ
โอ้ยเนี่ย
นี่เป็น ปีกล้วยมะเขือใบตองก็มีขายนะครับ สาหร่ายทอด
เราไม่ซื้ออยู่หรอ
นี่ก็เป็น ขนมเบเกอรี่ มีของขาย อันนี้น่าจะเป็นหนังแห้ง มีแจ่ว นี่ก็เป็นอาหารเช้า
อยากกินอะไรไหม
ก็คนอันนี้เป็นสาหร่าย จะเป็นสาหร่ายลาวนะครับ เอาไปทอดกินเหมือน นี่เส้นข้าวเปียก นี่ก็มีเนื้อ แห้งนะครับเนื้อแดดเดียวเอาไว้ทอด อันนี้จะเป็นขนม เอาไว้ทอด
เอาใส่ถุงก็ได้
นี่เป็นขนมครก นะครับ
กินเพื่อ นะกินไปหลายๆอย่างแล้วกันนะ
อันนี้เป็น บรรยากาศนะครับในตลาดเช้า บรรยากาศในตลาดเช้าของ เมืองหลวงพระบางนะครับ นี่ให้ดู ก็จะมีสินค้านะครับพวก ของฝากแล้วก็อาหารเช้าแล้วก็ขนม นะครับ
เธอลองดูว่าเธออยากกินอะไรนะเพราะว่ามันไม่รู้ว่ามันคืออะไร
อันนี้เนื้อทุบ มีการทำเนื้อทุบ ของพ่อค้า
ใช่ค่ะ
อันนี้เป็นขนมครก
ข้างบนก็มีค่ะข้างบนมีขนมอะไร
ครก อันนี้ ร้านน้ำผลไม้ อันนี้เป็นอาหารเช้านะครับ มีไส้อั่ว อันนี้เป็นกล้วยปิ้งกับข้าวเหนียวปิ้งอันนี้ข้าวจี่ โอ้อันนี้มีเนื้อนะครับเขียงเนื้อ อันนี้เขียงเนื้อก็มี ขายอาหารสดอันนี้อาหารแช่เย็นนะครับ นี่จะเป็นซอยขายเนื้อ สดนะครับ ข้างใน ขายเนื้อสด เช้าก็เหมือนน่าจะเหมือนของที่ไทยนะครับขายพวก พืชผักแล้วก็ขนมของฝาก
Tao huôi người đừng có cho hai ăn đại chạn nó hụt
นี่หมูยอก็มี
Vô chờ chứ chứa bạn một chạn đó.
นี่ปลาหมึก มะแขวนมาเลย นั่นเนาะ มะแขวน
มาแกง
มะแขวนไอ้ที่ใส่ลาบไหม
이걸 가만히 놔두면 별로 냄새가 안 나는데
มีมะกอกก็มี อันนี้ปลา อันนี้ขายสิ้น ขาย เครื่องประดับไส้อั่วนะครับ
ห้องเวียงจันทน์ห้องไทย
ขนม
ฝั่งนี้ก็มีกระเป๋า
ซาลาเปา เป็นทับทิมอันนี้ผลไม้
ไก่ไก่ต้องมาใส่เองเลยเนี่ยมาใส่เป็นกับ
ตลาดก็ ค่อนข้างยาวนะครับมีของขายเยอะมาก มีทั้งอาหารเช้านะครับ นี่เป็นขนมนะครับขนม
ข้าวหลามไหม
เกสรเต็มเลย
อันนี้น้ำส้มคั้นนะครับ ให้เป็นน้ำส้มคั้นแหละ สดๆ นี่ขายผัก
เหมือนหมูทุบอะ
น้องงามเลยลูก อันนี้ของสด สดจริงๆ นี่มีนกมีปูกบตัวใหญ่มาก มีเป็ด
มันหย่อนแล้วพ่วง
มีปลา
มาเลยนั่นอีบาเลยนะบ่ไป
ปลา
โอเคมันนะมันหลับมันเมียมันนะ ไปเดินมาหน้าคันส้มอันนั้น
มีปลาตัวใหญ่มาก
คันส้มอันน่ะชิ้นกล้วย
สดจริงๆ ปลา
นักแท้นักวานี่เถอะจับโทรศัพท์ขึ้นนะ
ตอนที่มันเอามือเอามันก็ห่อน
<laughs> แม่ค้ากำลังย่างปลา เบรกฟาสต์ <laughs> ตรงนี้ก็เป็นร้านขายมีด
เฮ้ยมีดทำสวนนี่เลย
มีดพระ
ใช้ประโยชน์ได้แน่
สำหรับ คลิปนี้นะครับ ก็ขอบคุณนะครับขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ที่ ติดตามรับชมจนจบคลิปนะครับ ก็เป็น บรรยากาศตอนเช้าๆนะครับของตลาดเช้านะครับ ฝากกดติดตามนะครับผม ขอบคุณเพื่อนๆมากครับ สวัสดีครับ มื้อนี้ก็ พามาชม พระราชวังนะครับผม พระราชวังหลวงพระบางนะครับ เป็น เมืองหลวงเก่านะครับของประเทศลาวนะครับ ก่อนที่จะย้ายไป เวียงจันทน์นะครับ พามาชม สถาปัตยกรรมนะครับ เป็นพระราชวัง นี่เราก็เข้ามาซื้อตั๋วนะครับ ซื้อตั๋ว
เอามาเอากระเป๋า
อ่ะลองมือด้วยละแม่
นี่เป็นตั๋วครับ
330,000 30,000 3,000
พิพิธภัณฑ์นะครับ
เอาบาร์โค้ดเตะ
เข่าปะเนาะ
ไม่
รถไฟฟ้าสินะ
เอาเอาจืดบาร์โค้ด
กลางกลางเอาลงกลาง เอาบาร์โค้ดใช้จุดกลางมันบดจุดกลางก็เลยไป
เอาให้จืดแสง
ติดแล้วที่บอกไป
เอาบาร์โค้ดใช้หมุนแสงกลาง
เขาว่าเขาเนี่ยคุณรับรู้ละ สื่อว่าเขาว่าเขาติดว่าติดแล้วแต่ได้เห็นไหม
ถามเพิ่นก็ได้ตัว
ทานนี่ชื่อหยัง
อยู่ทางไหนล่ะท่าน มองทางเปียเฮาสิไปไสก่อนนี่มองไปเวียนเวียนจังไดไปเบิ่งจังไดก่อน
ห้องฝากเครื่อง
ไปทางนี้ก่อนก็ได้
มันย้อนไปย้อนมาหรือมองไปไส
ไปเข้าทางหน้าแล้วก็ออก ไปตัวนี้ก่อน
เจ้ามหาชีวิตเนี่ยคุณ
ไปตรงนี้แล้วก็
เวียนไปพุ่นบ่
ไปตรงนั้นแล้วก็ออกทางข้างเบื้องนั้น ทางออกอยู่ทางข้างเบื้องนั้น
นี่ไปมองใหญ่นี่ก่อนนี่ เออ
มานี่
เฮ้ย
ถ่ายรูป
ย่างไปได้เมิดล่ะ ย่างไปนี่ไปได้เมิด อันนี้ยังไปได้เมิดนี่อ้อมไปหันนี่ย่างไปน้ำนี่
มหาชีวิต เจ้าอ่านมาเจ้าไปสีสว่าง
สีสว่าง
วง
บรรยากาศภายในพระราชวังนะครับ พิพิธภัณฑ์ ก็เย็นร่มรื่นดี นี่เดี๋ยวสิพา เข้าไปเบิ่งข้างในนะครับ
ทำให้ในหันมันวะ
ในผุ่นมาให้ทายทายนอกให้ทายได้
อ๋อข้างในบ่ให้ถ่ายครับให้ถ่ายแต่ภายนอก
เขาบ่ให้ทายได้หัน
ห้ามถ่ายรูป
เฮาหลังจากที่ไปไหว้พระแล้วนะครับ เดี๋ยวก็สิพาเขาไปชม พระราชวัง นี่ครับเป็น พระที่นั่ง ตรงนี้นะครับ
หัวต่อให้คนสำเร็จ ข้าเล่าเวียด หอพระที่ชื่อว่า
ขึ้นไปชม เขา ห้ามถ่ายรูปข้างใน แต่ข้างนอกถ่ายได้
แต่ว่าพระแก้วยังไปไทยข้างในนะ
คือกันเขาเกี่ยวเขาก็ว่าไทย
นี่ก็จะเป็นบรรยากาศนะครับ ภายนอกของพระราชวัง ครับหรือข้างในอาจจะเปลี่ยนเป็น พิพิธภัณฑ์แล้วนะครับ ข้างหลังก็น่าจะเป็น อีก ข้างหลังอาจจะมี อีกตึกหนึ่งนะครับ ต้นไทรใหญ่